สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสเจออาการแรกเริ่มของโรคจุดขาว นั่นก็คืออาการว่ายแฉลบค่ะ สำหรับใครที่สงสัยว่าว่ายแฉลบเป็นยังไง ก็ให้สังเกตวงกลมสีแดงนะคะ นั่นแหละค่ะคืออาการว่ายแฉลบ เขาก็จะว่ายโดยเอาตัวไปถูกับพื้น สาเหตุก็เกิดจากเชื้อโปรโตซัวเซลล์เดียว หรือเราจะเรียกว่าเชื้ออิกอะค่ะ เชื้อโปรโตซัวนี้เขาก็จะเข้าไปแทรกแล้วก็ฝังตัวเกาะกินเนื้อเยื่อของผิวหนังแล้วก็ตามครีบของปลา ทำให้ปลาเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็คัน ถ้าเกิดเป็นคนเนาะพอคันก็จะเกา แต่พอเป็นปลาเขาไม่มีมือก็เลยต้องว่ายเร็วๆแล้วก็เอาตัวไปถูกับพื้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ หลังจากที่ว่ายแฉลบอยู่ 3-4 วัน ปลาก็จะสร้างเมือกขึ้นมาหุ้มโปรโตซัวนี้ไว้ ลักษณะคล้ายๆแคปซูลนะคะ ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นเป็นจุดสีขาวๆ ก็เลยเป็นสาเหตุให้เรียกว่าโรคจุดขาว จะเป็นลักษณะคล้ายเม็ดแป้ง ขนาดเท่าๆกับปลายเข็มปลายปากกา เล็กๆอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีระยะหนึ่งที่เขาจะต้องออกมาขยายพันธุ์ เขาก็จะเจาะออกมาจากแคปซูลนี้ มันจึงทำให้เกิดแผลไงคะ ถ้าเกิดเขาเจาะออกมาจากบริเวณผิวหนังของปลา เราก็จะเห็นเป็นจุดเลือดออก ถ้าเกิดเขาออกมาจากส่วนเหงือก เหงือกก็จะเป็นแผล และก็เป็นสาเหตุทำให้เหงือกติดเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เกิดอาการเหงือกเน่า หลังจากนั้น ปลาก็จะเริ่มไม่ค่อยกินอาหาร เริ่มซึมซุกตามขอบบ่อ แล้วก็พอถึงช่วงที่เหงือกทำงานได้น้อยจริงๆ หรือเหงือกไม่ทำงาน เขาก็จะขึ้นมางับอากาศที่บริเวณผิวน้ำอะค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุให้ปลาตายได้ค่ะ ที่วันนี้ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็หวังว่าจะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอ ไว้เป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่กำลังเลี้ยงปลาเหมือนกัน เข้าใจค่ะว่าทุกคนคงไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย ในวันนี้ต้องขอโทษเจ้าหนูแดง ขอโทษเจ้าหางดำ ขอโทษเจ้าแกะขาว ที่ดูแลกันได้ไม่ดีพอ ขอโทษที่ไม่รู้ ไม่เฉลียวใจแล้วก็ไม่ได้ศึกษาให้ดีทำให้ต้องสูญเสียปลาทองจากทั้งหมด 19 ตัวตอนนี้ก็เหลือ 16 ตัว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้ว จะรู้เท่าทันความร้ายกาจของโรคอิกหรือโรคจุดขาว แล้วก็รักษาเจ้าปลาทองของเราไว้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคจุดขาวกันค่ะ หรือที่เรียกสั้นๆว่าโรคอิกนั่นแหละค่ะ เกิดจากเชื้อโปรโตซัวเซลล์เดียว ที่ชื่อว่า Ichthyophthirius multifiliis เขาก็เลยได้ชื่อเรียกเล่นๆว่าโรคอิกนั่นแหละค่ะ ระยะโตเต็มวัยของเจ้าโปรโตซัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัวปลาค่ะ เราจะเรียกระยะนี้ว่า โทรฟอนหรือโทรโฟซอยต์ โดยเขาก็จะแทรกตัวฝังตามผิวหนัง ตามครีบ ตามเหงือก หรือตัวไหนที่เป็นเยอะๆ ก็จะอยู่ตามตาด้วยค่ะ สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ขนสั้นๆที่เรียกว่าซีเรีย ดูดกินเนื้อเยื่อของปลาเป็นอาหาร แล้วเมื่อปลาเกิดอาการระคายเคืองก็จะสร้างเมือก คล้ายๆแคปซูลนะคะมาหุ้ม เราก็จะมองเห็นเป็นลักษณะเป็นจุดสีขาว เมื่อเขาฝังตัวอยู่ในปลาระยะหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องขยายพันธุ์ เขาก็จะออกจากตัวปลาค่ะ โดยการเจาะออกมาจากแคปซูลทำให้เราจะเห็นเป็นจุดเลือดออกตามตัวปลา หรือถ้าเกิดเขาออกจากเหงือกของปลา ปลาก็จะมีเหงือกที่เป็นแผลและง่ายต่อการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำทำให้เกิดอาการเหงือกเน่า และเมื่อเขาออกมาจากตัวปลาเสร็จ เขาก็จะสร้างเกราะขึ้นมาหุ้มตัว หรือในทางภาษาพยาธิวิทยาเขาจะเรียกว่าซีสค่ะ เมื่อเขาเข้าซีสแล้ว จะเรียกระยะนี้ว่าโทมอนค่ะ โทมอนนี้ก็จะอยู่ตามพื้นบ่อตามภาชนะที่เราใช้เลี้ยงนี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีการแบ่งตัวหลายครั้งภายในซีสนั่นแหละ จนกระทั่งได้ตัวอ่อนเพิ่มเป็นพันๆตัว รูปร่างก็จะกลมๆ แล้วก็มีขนรอบตัว เราจะเรียกไอตัวกลมๆนี้ว่าซิลิโอสปอร์ค่ะ หรือก็ อีกอย่างหนึ่งก็เรียกโทไมต์ และ เมื่อถึงระยะหนึ่งเจ้าโทไมต์นี้ก็จะแตกออกจากซีสค่ะ แล้วก็ ว่ายน้ำได้อย่างอิสระ ภารกิจของเจ้าโทไมต์นี้ก็คือพยายามว่ายน้ำเข้าสู่ตัวปลาให้ได้ภายใน 48 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดภายใน 48 ชั่วโมง ไม่สามารถว่ายน้ำเข้าสู่ตัวปลาได้ เขาก็จะตายไปค่ะ มีหลายคนที่ตัดวงจรชีวิตของ เจ้าโปรโตซัวนี้โดยการนำปลาออกจากสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเวลา ประมาณเกิน 10 วันนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเจ้าโทไม้เนี้ยพอมันเข้าสู่ตัวปลาไม่ได้ มันก็ตายไปหลังจากนั้นก็ เอาปลากลับมาเลี้ยงได้ แล้วหลังจากที่โทไม้เข้าสู่ตัวปลาเสร็จ เขาก็เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ก็เข้าสู่ระยะโทโพซอยต์ค่ะ แล้ววัฏจักรชีวิตนี้ ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ เขาก็จะอ่อนแอแล้วก็ตายลงถ้าเกิดมีอุณหภูมิสูง แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำๆอากาศเย็นๆนี่ล่ะค่ะ เราต้องพึงสังเกตพึงระวังไว้เพราะว่าเขาจะชอบอากาศเย็นแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดี และระยะที่เราจะใช้ยากับเจ้าโปรโตซัวนี้ได้ผลก็คือระยะโทไมต์หรือระยะที่เขาว่ายน้ำเพื่อที่จะเข้าตัวปลาให้ได้นี่แหละค่ะ ภายใน 48 ชั่วโมงนี้เราต้อง คือเป็นช่วงเวลาเหมาะที่เราจะใช้ยาแล้วมันได้ผล เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาอ่อนแอที่สุด เขาไม่มีเกราะไม่มีแคปซูลมาหุ้ม เนาะ ช่วง ระยะที่เขาอยู่บนตัวปลาหรือระยะโทโฟซอยนี้ ยาก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าปลาก็สร้างแคปซูลขึ้นมาหุ้มเจ้าโปรโตซัวนี้ไว้ มันก็จะมีประโยชน์ต่อโปรโตซัว ก็คือ ยาเข้าไปไม่ถึงเขา ส่วนระยะโทมอนที่เขาเอนซิสหรือสร้างเกาะขึ้นมาแล้วก็ อยู่ตามก้นบ่อ ช่วงที่กำลัง เพิ่มจำนวนตัวอ่อนนี้เขาก็จะมีเกราะหุ้มไว้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวเขาได้เหมือนกัน มีระยะที่ยาสามารถเข้าถึงเขาได้ก็คือระยะโทไมต์หรือระยะว่ายน้ำนั่นเองค่ะ สำหรับยาที่ใช้ในการรักษาโรคอิกหรือโรคจุดขาวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของเมลาไคลกรีนกับฟอร์มาลินเป็นหลักค่ะ บางยี่ห้อก็ใช้ทั้งสองตัวยาเลย บางยี่ห้อก็ แยกเป็นตัวยาเดี่ยวๆค่ะ ที่เห็นในท้องตลาดที่คนนิยมใช้ก็ จะเห็นเป็นไบโอนอกกับซูเปอร์อิกนี่แหละค่ะที่คนนิยมใช้ ขนาดของการใช้นะคะ ก็ตามข้างขวดเลยสำหรับไบโอนอกที่บ้านใช้อยู่ก็จะรู้นะคะ ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ประมาณ 1 หยดต่อน้ำ10 ลิตร แล้วก็คำนวณปริมาณน้ำแล้วก็หยดตามปริมาณที่เราคำนวณไว้นะคะ เราจะให้ ยา ติดต่อกัน 3 วัน เว้น 3 วัน แล้วก็ให้ยาอีก 3 วัน รวมๆแล้วให้ยา 3 รอบค่ะ รอบละ 3 วัน ก็คิดเป็นจำนวนวันแล้วก็ประมาณ 15 วันค่ะ ถ้าเราสามารถให้ยาได้ครบ ตามที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ จะทำให้ โรคจุดขาวหายไปจากระบบบ่อปลาของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้สาระอาจจะเยอะหน่อย พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ